สวัสดีคุณผู้ชมทุกท่านนะครับผมซีซี่นะครับก็ในคลิปนี้ผมจะมาสอนตั้งค่านะครับ preset ตัวของระบบใหม่ที่ชื่อว่า Echo Management ที่เพิ่งถูกเพิ่มเข้ามาใน patch 2.5 สดๆร้อนๆเลยนะครับคร่าวๆสิ่งที่ระบบนี้ทำเนี่ยมันจะทำการล็อก Echo นะครับที่เราตั้งไว้แล้วก็ทิ้ง Echo ที่เราตั้งไว้เหมือนกันนะครับซึ่งอันนี้เนี่ยผมก็ ตั้งของผมเองนะครับเรียบร้อยหมดแล้วนะเดี๋ยวจะ ลองใช้ให้ดูนะครับอย่างนี้เลยนะครับ เห็นไหมว่า Echo ทุกชิ้นเนี่ยที่ผมเมิดออกมาเนี่ยจะมีการทิ้งล็อกล็อกทิ้งทิ้งไว้หมดแล้วนะครับตัวที่ล็อกเนี่ยอย่างเช่นอันนี้นะครับใส่เซโคน่าอันนี้ใส่พวกซานิฟีบี้นะครับอันนี้ก็ทิ้งใช่ไหมอย่างอันนี้ก็ใส่เจ้จือนะครับอันนี้คือผมเซตไว้หมดแล้วนะครับนั่นแปลว่าการฟาร์ม Echo ของผมนะครับตลอดไปนะครับใน patch นี้เนี่ยจะไม่จำเป็นต้องมากดล็อกกดทิ้งเองแล้วนะครับ แต่ถ้ามี Echo เซตใหม่มาใน patch หน้าเนี่ยเดี๋ยวก็อาจจะมี live update กันอีกทีหนึ่งนะครับว่าเราต้องแก้ไขตรงนี้ยังไงบ้างนะครับแต่คร่าวๆคือที่ผมจะพาคุณผู้ชมเซตนะครับในคลิปนี้บอกเลยว่าใช้ได้จนกว่าจะมี Echo เซตใหม่มาแน่นอนอ่ะทีนี้เดี๋ยวเรามาดูวิธีการตั้งกันเลยครับผมโอเคขั้นแรกนะครับให้เพื่อนๆเนี่ยกดเข้ามาที่ตัวหน้าต่าง Terminal ของเพื่อนๆนะจากนั้นให้จิ้มเข้าไปที่ Data Bank นะครับมาแถบฝั่งซ้ายนะครับอันที่ 4 ตรงนี้แล้วก็จิ้มเข้าไปที่ Echo Management ได้เลย อันนี้เนี่ยผมตั้งไว้หมดแล้วนะครับ แต่ทีนี้เดี๋ยวผมจะพาจับมือแบบเพื่อนๆทำใหม่ตั้งแต่ศูนย์เลยนะครับ เพราะฉะนั้นเดี๋ยวผมจะมาจิ้ม suggestion นะเพื่อล้างอันที่ผมตั้งไว้ออกไปก่อนนะครับ แล้วก็พาเพื่อนๆทำจากตรงนี้นะ โอเค ถ้าเพื่อนๆเข้ามาครั้งแรกเนี่ยมันจะขึ้นว่า empty plan ไปหมดนะครับ ให้จิ้ม suggestion แล้วกด confirm ได้เลย
โอเค แต่ก่อนที่จะไปฟังผมพูดว่าเซตนี้ทำไมเก็บทำไมทิ้งเนี่ย ใครที่อยากจะแค่ตั้ง preset Echo Management นะครับ ก็สามารถกอไปท้ายคลิปได้เลยนะ ตรงนั้นผมจะเปิดให้ดูทีละช่องเลยนะครับ ว่าผมเก็บไม่เก็บอะไรบ้าง ก็สามารถกดตามได้เลยนะ ส่วนใครที่อยากฟังเหตุผลว่าทำไมเซตนี้เอาออฟนี้ไม่เอาออฟนั้น ก็สามารถดูคลิปต่อไปได้เลยครับ
แล้วนะอ่ะทีนี้เดี๋ยวเรามาเริ่มทีละอย่างกันดีกว่านะครับ เริ่มที่ Auto Lock กันก่อนนะสำหรับ Auto Lock อย่างแรกเนี่ยที่เขาตั้งมาให้ก็คือตัวคอ4 Common นะหรือก็คือคอ4ที่เป็นแนวทำ damage นั่นแหละ เพราะเขาจะล็อกตัวของ Crit Rate Crit Damage มา ตรงนี้ก่อนที่เราจะเปิดactivate นะครับเราต้องมาแก้ไขนิดหน่อย เพราะว่าจริงๆแล้วคอ4ที่เป็น Crit Rate Crit Dam เนี่ยเราเก็บทุกเซตเลยนะครับอ่ะเราก็ติ๊กไปให้หมดเลยครับ เก็บทุกเซตนะอ่ะยกเว้นเซต heal แล้วกันเซต heal เดี๋ยวผมจะบอกว่าทำไมนะครับอ่ะติ๊กทุกอันนะครับยกเว้นเซต heal และกด confirm ได้เลยนะครับจากนั้นกด save กด activate แค่นี้จบแล้วนะครับสำหรับข้อ 4 ที่เป็น common นะทีเนี้ยตรงข้อ 4 healing เนี่ยเราจะมาเก็บเพิ่มเติมนิดนึงนะครับเพราะว่าตรงเนี้ยเขาเก็บแค่ healing bonus ซึ่งจริงๆแล้วเนี่ย healing bonus เนี่ยมันอาจจะดีที่สุดด้านการ heal อย่าง Shorekeeper อย่างเงี้ยนะครับมันมี damage ตอน intro ซึ่ง damage เนี่ยขึ้นอยู่กับ crit dam แล้วก็เลือดของ Shorekeeper นะเพราะฉะนั้นตรงนี้เนี่ยผมแนะนำให้เก็บนะครับ HP เปอร์เซ็นต์และตัวของ crit damage ไว้ด้วยประมาณนี้นะครับเซต heal เราจะเก็บ HP crit dam และ healing bonus แบบนี้ โอเค หลังจากที่เราเสร็จสรรพกับข้อ 4 เรียบร้อยแล้วนะครับ ต่อมาเรามา ถึงจุดที่เรียกได้ว่ายุ่งยากที่สุดละกันนะครับ ก็คือเรื่องของข้อ3นะอ่ะโอเค ทีนี้เนี่ยเราจะมาดูข้อ 3 ที่ตัวเกมเราเอ้ยตัวเกมเขา preset หรือ suggest มาให้เราก่อนนะครับ ก็จะมีข้อ3 damage น้ำแข็ง damage ไฟ damage สายฟ้านะครับ damage ลม damage แสง damage มืดนะตรงนี้เนี่ยจริงๆ มันก็เซตมาค่อนข้างโอเคในระดับหนึ่งแล้วนะครับ แต่ว่าอย่างที่เราทราบกันนะว่าข้อ3เนี่ยบางครั้งแล้วนะครับ เราก็ใส่ attack percent แทนที่จะเป็น damage คู่เนาะเพราะฉะนั้นเนี่ยข้อ 3 ตั้งแต่ Glacio Fusion Electro ตรงเนี้ยทั้งหมดนะครับ เราจะจิ้ม edit นะแล้วก็เพิ่ม attribute ที่เป็น attack percent เข้าไปอย่างนี้แล้วก็กด save นะครับผมนี่ตามนี้เลย จากนั้นเราก็เพิ่ม attack percent เข้าไปนะครับใน attribute ของข้อ 3 ที่เป็นธาตุให้ครบเลยนะครับอ่ะอันนี้สายฟ้า อันนี้ลม อุ้ยไม่ใช่นี่เซตนี่หว่าอ่ะลมนะครับ เพิ่ม attack เข้าไป ตรงนี้ได้เลยนะครับ ตรงนี้เนี่ย Cartethyia จะไม่ใช้ข้อ 3 ที่เป็น HP เปอร์เซ็นต์อยู่แล้วนะครับ เพราะฉะนั้นก็ไม่ต้องซีเรียสนะ attack เปอร์เซ็นต์ที่เราเพิ่มขึ้นมาตรงนี้ก็เผื่อสำหรับ Rover ลมใช้นั่นเองนะครับโอเคทีนี้หลังจากที่เรานะครับตั้งค่าตัวของข้อ 3 ที่เป็น damage เนี่ยครบหมดแล้วนะครับก็คือธาตุบวก attack ครบหมดแล้ว ทีนี้เนี่ยสำหรับข้อ 3 ที่เป็นสาย heal นะครับตรงนี้เราจะมาตั้งค่าเพิ่มเติมนิดนึงนะครับ เพราะว่าบางครั้งเนี่ยบางตัวละครยกตัวอย่าง Shorekeeper เหมือนกันนะ ข้อ 3 เนี่ยก็จะใส่ Energy Regen คู่กับ HP นะครับหรือว่าdamage Spectro นะแต่ว่าส่วนตัวผมไม่ค่อยเชียร์ให้ใส่ข้อ3 Spectro เท่าไหร่เพราะมัน heal เบานะ เพราะฉะนั้นตรงนี้เนี่ยผมจะติ๊กนะครับออฟหลักที่เป็น scaling หรือก็คือสิ่งที่ตัวละคร sustain ส่วนมากเนี่ยเขาจะ heal กันตามนะครับ ก็คือ HP สำหรับไปจื่อ Shorekeeper แล้วก็ Attack สำหรับเวอรีนานะครับ ตรงนี้ผมก็จะติ๊กไว้เลยนะ เผื่อว่าสำหรับบางตัวละครที่ไม่ได้ต้องการ Energy Regen แล้วใส่เซต heal เนี่ยก็จะได้มีออฟหลักใส่นั่นเองนะครับ อันนี้เราก็กด save ได้เลยนะครับผมทีเนี้ยก่อนที่เราจะไปตั้งคอร์ส1กันนะครับ มันจะมีคอร์ส3ที่มันยังไม่ครอบคลุมนะครับ ที่ไอ้พวกที่เราตั้งมาก่อนหน้านี้มันไม่ครอบคลุมนะครับ มีอยู่ 2 เซตนะครับ ก็คือเซตของ Moonlit นะครับ แล้วก็เซตของ Empyrean นะ2เซตนี้นะครับ Moonlit แล้วก็ Empyrean แล้วก็ Tightbreak นะครับ3เซตนี้ ซึ่งตอนขั้นตอนแรกเนี่ยเราจะมาตั้ง Moonlit กับ Empyrean ก่อนนะครับเพราะว่ามันใช้ออฟหลักเหมือนกันนะ ก็ติ๊ก 2 อันนี้นะครับ Moonlit Cloud แล้วก็ Empyrean นะครับ จากนั้นเราก็มาติ๊ก 5 ดาวนะครับ แล้วก็คอ3เนาะ จากนั้น attribute เนี่ยเราจะเก็บนะครับทุกธาตุเลย อันนี้ผมเก็บไว้เผื่อเลยนะ เผื่อแบบมีตัว coordinate ธาตุใหม่มา หรือว่าแบบ Moonlit มันใช้ทุกธาตุอยู่แล้ว อันนี้เราจะเก็บไปหมดเลยนะครับน้ำแข็งไฟสายฟ้าลมแสงมืดนะครับสาเหตุที่เราไม่เก็บ energy regen เนี่ยเพราะว่าตัว sub DPS ส่วนมากเนี่ยเราจะหา energy regen จากออฟลองเอาก็พอแล้วนะครับเพราะฉะนั้นเราก็จะเก็บ 6 ออฟหลักนี้เลยนะครับผมจะกด confirm เนี่ยอันนี้เราอาจจะเปลี่ยนชื่อหน่อยให้เรากลับมาดูได้นะMoonlit Empyrean Confirm แล้วก็กด save ไปได้เลยนะครับ ทีนี้อีกเซตหนึ่งก็คือตัวของเซต Tie Breaking นะครับอ่ะ อันนี้ผมก็เขียนไว้เลยนะครับ Tie Breaking อ่ะ ตัวเซต Tie Breaking เนี่ยก็คือเซตของแบรนด์นั่นแหละนะครับ เราก็จะเก็บนะ Energy Regen แล้วก็ Fusion Damage 2 อันนี้ไว้นะครับอ่ะแล้วก็อย่าลืมมาติ๊กข้างบนด้วยนะ 5 ดาวคอ3แล้วก็กด save ได้เลยครับอ่ะทีนี้เรามาดูตัวของคอร์ส1กันบ้างครับคอร์ส1เนี่ยค่อนข้างจะ simple นะ ให้เพื่อนจิ้มที่ Edit นะครับ แล้วก็เพิ่มเซตนะทุกเซตเข้าไปเลยนะครับ Attack เปอร์เซ็นต์เราใช้ทุกเซตนะครับผมอ่ะกด Confirm และกด save ได้เลยครับผม ต่อไปคอร์ส1ที่เป็น HP เนี่ยเราก็จะใช้แค่นี้นะครับ set heal แล้วก็ Windward เพราะฉะนั้นตรงนี้เนี่ยไม่ต้องแก้อะไรก็ติ๊ก activate ได้เลยครับผมปุ๊บ เรียบร้อย ตรงนี้ auto lock ของเราก็แทบจะควบคุม น่าจะควบคุม 100%แล้วนะครับ ก็ทีนี้เรามาดูที่ Auto Discard หรือการทิ้งอัตโนมัติกันบ้าง อย่างแรกเลยครับก็คือ non 5 star ตรงนี้เราไม่ต้องแก้อะไรนะ เพราะว่ามันจะทิ้ง Echo ที่ไม่ใช่ 5 ดาวให้เราอัตโนมัติ ตรงนี้สำหรับเพื่อนๆที่เป็นผู้เล่นใหม่นะครับ หรือยังไม่มี Echo 5 ดาวเนี่ยก็อย่าเพิ่งเปิดนะ ไม่งั้นเนี่ยบอกเลยว่า Echo หายทั้ง ID แน่นอนนะครับสำหรับคนที่เริ่มฟาร์มสีทองหรือ Echo ระดับ 5 ดาวได้แล้วเนี่ยก็มาติ๊กเปิดแผนตรงนี้ได้เลยปุ๊บ ทีนี้เรามาดูตัวของคอร์ส3กันบ้าง คอร์ส3เนี่ยจริงๆ คือเกมมันก็ตั้งมาให้ครบระดับหนึ่งแล้วนะครับ แต่ว่ามันยังขาดตัวของHP เปอร์เซ็นต์กับ Defense เปอร์เซ็นต์ไปยกอย่างเช่นตรงนี้นะครับคอร์ส3ที่เป็นธาตุน้ำแข็งใช่ไหมมันทิ้งไฟสายฟ้าลมอะไรก็ตามที่ไม่ใช่ธาตุน้ำแข็งไปแล้ว แต่ว่ามันยังต้องทิ้ง HP เปอร์เซ็นต์และ Defense เปอร์เซ็นต์ไปด้วยนะครับอ่ะเพิ่มเติม Energy Regen เราทิ้งด้วยนะครับสาเหตุที่ทำไมเราไม่เก็บ Energy เพราะว่ายิ่งเป็นตัว Main DPS เนี่ยเราจะไม่ใส่คอร์ส3 Energy Regen เด็ดขาดนะครับเราจะหาจากออฟลองเอา เพราะการใส่คอร์ส3 Energy Regen เนี่ยทำให้damage ตกค่อนข้างเยอะนะ เพราะฉะนั้นเราก็จะทิ้งนะครับเราจะเก็บแค่ Attack กับ Ratio อย่างนี้เป็นต้นนะครับก็กด save ไปได้เลยปุ๊บ ไปไฟนะครับทำเหมือนกันเลยนะก็เพิ่มเข้ามา HP Defense และ Energy นะครับกด save ได้เลย Electro นะครับทำเหมือนกันหมดเลยนะครับผม โอเค ทีนี้หลังจากที่เราตั้งคอ3ครบทุกธาตุเป็นที่เรียบร้อยนะครับ ก็คือน้ำแข็งไฟอะไรต่างๆนานาครบหมดแล้วนะ ทีนี้เราต้องมาตั้งเพิ่มเติมอีกนะครับ เพราะว่าไอ้ที่เกมมันแนะนำมาเนี่ยมันหมดแล้วนะครับ มันมีแค่ 7 ช่องตรงนี้นะอ่ะทีนี้เดี๋ยวเรามาทำคอ3ให้เสร็จกันก่อนดีกว่านะ เริ่มจาก Moonlit นะครับผม Moonlit Empyrean Moonlit และ Empyrean เนี่ยเราจะทิ้งอะไรบ้างมาดูกันครับผม อย่างแรกเนี่ยให้เราติ๊ก 5 ดาวก่อนนะครับคอ3แล้วก็ติ๊กเซตของเราให้เรียบร้อยนะครับออฟหลักที่เราจะทิ้งเนี่ยจะมี HP เปอร์เซ็นต์ Attack เปอร์เซ็นต์ Defense เปอร์เซ็นต์แล้วก็ Energy Regen นะครับสาเหตุที่ผมไม่เอา Energy ก็อย่างที่บอกไปนะ ตัวที่ทำ damage เนี่ยใส่คอ3 Energy Regen ไม่คุ้ม หาเอาจากออฟลองดีกว่านะครับแล้วก็ Attack เปอร์เซ็นต์จริงๆ มันเก็บได้นะทุกคนแต่ว่าผมไม่เอาเพราะว่า Best in Slot ของพวกตัวที่ใส่ Moonlit กับ Empyrean ส่วนมากเนี่ยจะเป็นธาตุคู่นะครับเพราะฉะนั้นผมก็จะทิ้ง Attack ด้วยเหมือนกัน ประมาณนี้ก็กด save ได้เลย นะครับส่วนใครที่จะเอา Attack ก็เอา Attack ตรงนี้ออกนะครับเอา Attack ตรงนี้ออกแล้วก็มาเพิ่ม Attack ตรงที่เราจะล็อกของ Moonlit กับ Empyrean เอานะครับ แต่ตรงนี้ผมไม่เอาผมก็เลย ติ๊กทิ้ง Attack นะครับผมอ่ะต่อไปนะครับเซตของพี่แบรนด์นะครับก็คือ Tie Breaking นะครับ ติ๊กเหมือนเดิมเลย 5 ดาว cost 3 Sonata Tie Breaking นะครับแล้วก็เราจะทิ้งนะครับทุกอย่างเลยนะครับทุกอย่างเลยนี่ติ๊กให้หมดเลย ยกเว้นนะครับ Fusion Damage กับ Energy Regen เนาะเพราะแบนเนี่ยใช้คอส3แค่2 ออฟหลักนี้เท่านั้นนะครับผมก็กด Confirm แล้วก็กด Save ไปได้เลยนะครับ โอเคทุกคนคือจริงๆเมื่อกี้ผมอัดคลิปเสร็จแล้ว แต่ว่าผมลืมพูดไป 2 อย่างนะครับ คือข้อ 3 ที่เป็น set heal นะครับ แล้วก็ข้อ 3 ที่เป็น set attack นะข้อ3 set heal เนี่ยก็ตั้งค่าทิ้งตามนี้ได้เลยนะครับ ทิ้งทุกอย่างนะ ยกเว้น stat HP เปอร์เซ็นต์ attack เปอร์เซ็นต์แล้วก็ energy นะครับ แล้วก็จะทิ้งหมดเลยนะครับ defense แล้วก็พวก damage ธาตุพวกนี้นะ ส่วน set attack เนี่ยคือจริงๆต้องเล่าอย่างนี้ก่อนว่าไอเซตล่าสุดที่มันเข้าเกมมา มันเป็นเซต3ชิ้นถูกปะเพราะฉะนั้นเนี่ยการใส่ Echo 5 ชิ้นให้ตัวละครเนี่ยเราก็สามารถใส่เซต2ชิ้นเข้าไปเพิ่มได้ เพราะฉะนั้นเซต Attack เนี่ยก็อาจจะได้ใช้ตอนนั้นก็ได้นะครับ แต่ด้วยความที่ปัจจุบันเนี่ยมันยังไม่มีอะไรแน่นอน แล้วผมก็ขี้เกียจเก็บนะ เพราะฉะนั้นคอร์ส3เนี่ยผมก็จะทิ้งหมดเลยนะครับคอร์ส3เซต Attack เนี่ยผมจะไม่เก็บเลยนะครับ ผมจะไปเก็บแค่คอร์ส1แทนนะครับ ก็คือนี่นะครับคอร์ส1เนี่ยผมเก็บนะเซต Attack แต่ว่าคอร์ส3เนี่ยผมไม่น่าเอานะครับ แต่ว่าถ้าในอนาคตมันดูทรงเหมือนจะได้ใช้จริงๆเนี่ย ตรงนี้เดี๋ยวก็ค่อยมาเปลี่ยนเป็นเก็บแบบว่าธาตุล้วนอย่างนี้อีกทีหนึ่งเอ้ยอันนี้ทิ้งนี่หว่า ต้องไปเพิ่มใหม่นะครับ ต้องไปเพิ่มใหม่ใน auto lock นะ คือเราค่อยว่ากันตอนนั้นอีกที แต่ในตอนนี้มันยังดูไม่ใช้ ผมก็เลยทิ้งไว้ก่อนนะครับ ประมาณนี้เนาะ ก็เสร็จสิ้นไปที่เรียบร้อยนะสำหรับคอร์ส3ของเรานะครับ ต่อมาเนี่ยเราจะต้องเซตตัวของคอร์ส4แล้วก็คอร์ส1ด้วยนั่นเองนะ มาเริ่มที่คอร์ส4กันก่อนนะครับ เริ่มจากคอร์ส4ทั่วไปหรือคอร์ส4ที่ทำ damage นะอันนี้ผมจะตั้งชื่อไว้นะครับ เป็นคอร์ส4 DMG นะครับอ่ะ5ดาวคอร์ส4นะครับ แล้วก็ติ๊กทุกเซตเลย นะครับ ติ๊กทุกเซตเลย ยกเว้นเซต heal เหมือนเดิมนะ ยกเว้นเซต heal เหมือนเดิมนะครับ ปึ๊บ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 ติ๊กให้หมดเลย โอเค คอร์ส4พวกนี้เนี่ยเราจะไม่เอา HP Attack Defense Healing นะครับ คือเราจะเอาแค่ crit rate crit dam นั่นแหละ เพราะฉะนั้นเราก็กด save ไปได้เลยนะครับ อ่ะ ต่อมาคอร์ส4ที่เป็น heal นะครับ อ่ะเราก็เขียนชื่อนิดนึง คอร์ส4 heal นะครับ อ่ะแล้วก็กด edit 5 ดาวคอร์ส4เซตแล้วก็เป็นเซต heal นะครับ เซต heal เนี่ยเราจะทิ้งแค่ crit rate แล้วก็ defense นะครับ เพราะว่าเราเอา HP attack crit dam healing ใช่ปะเพราะฉะนั้นเราก็จะทิ้งแค่อันที่เราไม่ได้ล็อกไว้นะครับ ก็ crit rate แล้วก็ defense ก็กด save ได้เลย โอเคครับ สุดท้ายที่เราจะต้องมาเซตกันก็คือตัวของคอร์ส1นะ เพราะตอนนี้คอร์ส4กับคอร์ส3เนี่ยเราเซตไว้หมดแล้วนะครับอ่ะคอร์ส1เนี่ยเริ่มจากคอร์ส1ที่ใช้สเกลเป็น attack ก่อนนะครับ แล้วก็มา edit ได้เลย5ดาวคอร์ส1เซตนะครับ ทุกเซตที่เราจะเอา attack นะก็ติ๊กเลยยกเว้น heal นะครับยกเว้น heal ปึ๊บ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  โอเคนะครับยกเว้น heal อย่างนี้นะครับ เราจะทิ้งนะครับDefense กับ HP เอ้ยตรงนี้ต้องเอาWindward ออกด้วยนะครับ เพราะ Windward เนี่ยเราใช้ HP อยู่นะ แต่เซตอื่นเราไม่ใช้นะครับ เอาใหม่ขอทวนใหม่อีกรอบ โทษทีผมตกไปนิดนึงนะ cost 1 attack เนี่ยเราจะติ๊กทุกอันนะครับ ยกเว้น Rejuvenating Glow กับ Windward นะครับ ประมาณนี้เนาะติ๊กทุกอันนะครับ แล้วเราก็จะทิ้ง HP กับ Defense นะ แล้วเราก็กด save ได้เลยนะครับ ต่อมาคือ cost 1 cost 1ที่เป็น HP นะครับ cost 1ที่เป็น HP ก็ติ๊ก 5 ดาว cost 1เซตเราก็จะมาติ๊ก 2 อันที่เราไม่ได้ติ๊กเมื่อกี้ก็คือ Reju กับ Windward นะครับ แล้วตรงนี้เนี่ยเราจะเก็บนอกจาก HP เนี่ยเราจะเก็บ Attack ด้วยนะทุกคน เพราะว่าเซต heal ก็มีบางตัวที่ใช้ cost 1 Attack แล้วก็เซต Windward เนี่ยก็มี Rover ลมนะครับที่ใช้ Attack เปอร์เซ็นต์เหมือนกัน เพราะฉะนั้นเราก็จะติ๊กทิ้งแค่ Defense อย่างนี้นะครับทิ้งแค่ Defense นะพอ HP กับ Attack เนี่ยเราเก็บไว้นะครับ แล้วก็กด save ได้เลยเป็นที่เรียบร้อยนะ
โอเค ตอนนี้เราก็ตั้งค่า Echo Management เสร็จเป็นที่เรียบร้อยนะครับ ทีนี้เนี่ยเดี๋ยวผมจะเปิดผ่านอีกรอบหนึ่งนะครับ เผื่อคุณผู้ชมคนไหนไม่ทันตรงส่วนไหนเนี่ยก็สามารถกด pause นะครับ แล้วก็ตั้งตามได้เลยนะสำหรับคลิปนี้ก็คงมีประมาณนี้นะครับ ก็เดี๋ยวเราเจอกันใหม่ในคลิปหรือว่าในไลฟ์ถัดไป ถ้าชอบเนี่ยก็อย่าลืมกดไลค์กดแชร์ให้เพื่อนๆคนอื่นดูด้วยนะครับ แล้วก็ถ้า subscribe เนี่ยจะเป็นกำลังใจให้ผมได้มากๆเลยสำหรับวันนี้ผมไปแล้วครับบ๊ายบายสวัสดีครับผม